สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พอดีที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับก๋านหมักใบไม้เป๋นปุ๋ยใจ๊เองนะครับ ก็ได้มาจากต้นฉ่ำฉาหน้าบ้านตี้หันต้นใหญ่ๆ นี่นะครับ แล้วก็ต้นหูกระจงต้นนี้นะครับ ผมกวาดเก็บมาในช่วงฤดูผลัดใบนะครับ ตี้ช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ได้มากองจัดใหญ่นี่นะครับ แล้วก็ผมได้แชร์ไปในก๋านหมัก แต่ว่าในก๋านทำของผมนั้นมันบ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าผมได้ทำบางส่วนไปแล้ว อย่างเช่นหลุม แล้วก็ก๋านหมักไปนะครับ แล้วก็ผมได้มาแชร์ในช่วงที่ว่าผมหมักไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นศูนย์เลยนะครับ อันนี้ก็ใบไม้ที่ผมหมักไว้เมินแล้วนะครับ อันนี้ถ้ามือจะอี้นะครับ เอามือวางจี้มันจะฮ้อนนะครับ ตอนนี้ฮ้อนอยู่ครับ ก็ได้น่าจะประมาณเดือนน้อยๆ นะครับ ครับ ก็กองปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ ตี้เกิดดราม่ากั๋นนะครับ ว่าจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อย่างก่อนะครับ แต่ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็บ่มีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ เพราะว่าถ้ามีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ย มันจะมีกลิ่นไข่เน่าขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้บ่มีกลิ่นไข่เน่า อันนี้เริ่มจะย่อยแล้วนะครับ เริ่มจะย่อยสลายแล้ว ใบมงใบไม้มันก็เริ่มที่จะย่อยสลายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นศูนย์เลยนะครับ ว่าทำจะใด หมักจะใด หื้อออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะหาทำเลตี้เราจะทำหลุมหมักใบไม้ก่อนนะครับ ก็ทำเลตี้ดีที่สุดก็คือทำเลตี้เป๋นใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ตี้ร่มรำไรนะครับ บ่ใจ้ก๋างแจ้งนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะขนใบไม้เข้าไปสะดวกนะครับ ก็ของผมก็ ผมจะเลือกตั๊ดปุ้นนะครับ ตั๊ดตี้เสียมผมปักไว้ตังปุ้นนะครับ เพราะว่าผมสามารถที่จะเอาใบไม้แถวเนี้ย ตี้หันนะครับ แม่นหมดเลยครับ ใบไม้นะครับ รวมจนถึงก๋องตรงนี้นะครับ ก๋องตี้ใหญ่ๆ ตรงนี้นะครับ เอาไปหมักตรงปุ้นได้นะครับ แต่จริงๆ แล้วตรงนี้ผมก็มีหลุมหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดู ผมจะทำก๋องไก๋ๆ ตังปุ้นนะครับ ครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เราจะหมักก็คือว่าร่มรำไรนะครับ ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ แล้วก็การทำงานสะดวกนะครับ ตี้เราจะเอาใบไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตี้สำคัญก็คือถ้าบ้านผู้ชมเป๋นบ้านตี้ว่าเดินท่อน้ำท่อไฟใต้ดินนะครับ ก็ดูตำแหน่งตวยนะครับ ว่าเป๋นทางผ่านของท่อน้ำท่อไฟก่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญ ถ้าเกิดเราขุดไปแล้วก็จะเกิดความเสียหาย ต้องมาเก็บมาซ่อมทีหลัง จะเสียเวลาหรือว่าเกิดอันตรายนะครับ ครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ในการที่จะหาทำเลที่จะทำหลุมหมักนะครับ ของผมก็เนี่ยครับ ผมมีต้นไม้ใหญ่นักนะ ตรงนี้เป็นร่มเงานะครับ ร่มรำไรหมดเลยแถวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็จะมีประมาณสองตัวนะครับ ก็จะมีเสียมนะครับ อันนี้เสียมครับ เสียมขุด เสียมขุดก็จะเป็นเสียมที่หนักๆ หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีจอบนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆ นะครับ การกำหนดความกว้างความยาวนั้นก็เอาตามที่เฮาอยากได้นะครับ ของผมที่ผมทำก็อยู่ประมาณเมตรคูณเมตรโดยประมาณนะครับ เมตรคูณเมตร แล้วก็ความลึกก็อยู่ประมาณ 40 เซน 50 เซนประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2 คืบนะครับ ความลึก เดี๋ยวผมจะขุดหลุมก่อนนะครับ ครับ ก็จะได้หลุมประมาณนี้นะครับ ผมเฉลี่ยประมาณคร่าวๆ นะครับ ประมาณเมตรคูณเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกก็น่าจะประมาณสักคืบน้อยๆ นะครับ ประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับ ผมจะบ่เอาลึกนะครับ เพราะว่าผมมีหลุมหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวจะทำบ่ตันนะครับ เดี๋ยวมันจะจ๊านะ ถ้าเอาลึกนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เหลือเฟือนะครับ ถ้าเราจะเอาใบไม้หมักแป๋งปุ๋ยที่จะใช้ปลูกผักปลูกไม้อย่างเองในครัวเรือนนะครับ นี่ก็บ่ต้องได้ซื้อดินปลูกที่ดี หรือว่าปุ๋ยเคมีนะครับ เราทำใบไม้หมักเป็นปุ๋ยเป็นดินผสมใช้เองที่มีธาตุอาหารนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ใส่ใบไม้แล้วก็เกลี่ยใบไม้หื้อกระจายหื้อเสมอกั๋นนะครับ อันนี้จั๊นแรกนะครับ ลงไปตี้ก่อน แล้วก็เฮาจะเอาปุ๋ยคอกใส่ทับเหมือนกั๋นนะครับ ใบไม้จั๊นแรกแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เฮามีอะหยังก็ใส่ไปนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้งัว ขี้ไก่ ขี้หมูใส่ไปนะครับ ใส่บ่ต้องใส่นักก็ได้นะครับ ใส่เต้าตี้เฮามีนะครับ แล้วก็กระจาย กระจายนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็ดินตี้เฮาขุดขึ้นมานี่ครับ เฮาก็จะเอาใส่น้อยๆ นะครับ ดินตั๋วนี้นะครับ ดินตี้เฮาขุดขึ้นมาตี้นี่ครับ ก็ใส่น้อยๆ บ่ต้องนักนะครับ ใส่ให้พอดีนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเฮาก็จะเอาใบไม้ใส่ขึ้นมาตี้นี่นะครับ ใบไม้ใส่เห็น นี่จั๊นตี้สองนะครับ ใบไม้ใส่ อันนี้ได้จั๊นตี้สองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลังจากใส่ใบไม้ เฮาก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ครับ แล้วก็จะเอาดินใส่เหมือนเดิมนะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นจั๊นตี้สามแล้วนะครับ ก็ปรับให้มันสม่ำเสมอหน่อยนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกทับตังหน้านะครับ อันนี้เป็นขี้ไก่นะครับ ก็จะดินใส่ทับแหมหน้อยนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอาน้ำหมักผสมน้ำนะครับ ผมจะเอาน้ำใส่ก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำหมักใส่แล้วผสมแล้วก็จะราดนะครับ ครับ อันนี้น้ำหมักที่ผมหมักไว้นะครับ มันจะมีจุลินทรีย์ต่างๆ ครับ น้ำซาวข้าว น้ำบ่าป๊าว แล้วก็ EM แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมใส่รวมกันนะครับ มันก็เดี๋ยว เนี่ยครับ ก็ใจ๊โดยประมาณคร่าวๆ ผมบ่ได้มีอัตราส่วนนะครับ ผมจะใจ๊ประมาณ น่าจะประมาณสัก 2-3 แก้วนะครับ ต่อน้ำหนึ่งบัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถังจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ที่ผมหมักเพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้ผมบ่ได้ใจ๊กากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเนาะ อันนี้จะเป็นที่ผมใจ๊หมักนี่จะเป็นไอ้ฝักของไม้ฉ่ำฉ่าหรือว่าก้ามปูจามจุรีนะครับ ผมใจ๊แตน กากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้ก็หมักได้ประมาณเกือบ 20 วันแล้วนะครับ นะครับ ก็เชื้อราก็ขึ้นละ ตัวนี้ก็ใจ๊ได้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใส่ผสมได้นะครับ ก็จะทำหื้อจ้วยในเรื่องของการเร่งย่อยสลายใบไม้ของเฮาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตวยนะครับ ครับ ผมมีนัก ผมจะใส่นักนะครับ ผมจะใส่สักอันนี้เลยนะครับ สักถ้วยใหญ่ๆ นี่เลยนะครับ นะครับ ครับ หดราดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหดน้ำตวยกำนึ่งนะครับ ครับ หลังจากตี้เฮาลดราดน้ำจุลินทรีย์ลงไปแล้วนะครับ เฮาจะหดน้ำตวยแหมนักๆ เลยครับ อัดหื้อจุ่มเลยนะครับ แต่พอดีบ้านผมไฟดับนะครับ ผมก็จะเอาน้ำใส่บัวหดนะครับ แต่อันนี้ผมสาธิตหื้อดูนะครับ แต่จริงๆ แล้วต้องอัดน้ำหื้อจุ่มนักๆ เลยนะครับ ก็ถ้าเป๋นบัวก็น่าจะหลายบัวหน่อยนะครับ ครับ หลังจากเฮาหดน้ำเสร็จแล้ว เฮาก็จะปิดนะครับ หดน้ำหื้อจุ่มก่อนนะครับ แล้วก็จะปิดนะครับ ถ้ามีพลาสติกก็ใจ๊พลาสติกปิดได้นะครับ หรือจะเป๋นกระสอบจะอี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 2 เดือน เดือน 2 เดือนนะครับ ก็เฮาก็คอยดูนะครับ หลังจากที่เฮาหมักแก เฮาคอยดูนะครับ กองเขาจะทรุดไปแหมนะครับ เฮาก็สามารถที่จะเติมได้ แล้วก็ถ้ามันแห้ง เฮาก็เอาน้ำหดได้นะครับ เปิดเช็คดูนะครับ โอเคครับ นี่คือการหมักใบไม้นะครับ ที่จะใจ๊ทำปุ๋ยเองนะครับ แล้วก็มันจะจ้วยหื้อมันย่อยสลายได้ไวขึ้นนะครับ แล้วเฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องเสียเวลากับกองนะครับ แล้วก็เรื่องของการเกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็บ่ต้องกั๋วนะครับ เพราะว่ามันยังมีอากาศเข้าไปผสมอยู่นะครับ บ่ได้หมักในน้ำ 100% นะครับ แต่ยังมีออกซิเจนเข้าไปผสมอยู่นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา เดี๋ยวผมปาไปดูไอ้ที่ผมหมักนะครับ กองที่ผมหมักนะครับ ครับ อันนี้ที่ผมหมักไว้นะครับ ก็อันนี้หมักได้ก็เดือนป๋ายนะครับ นะครับ ที่ผมเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูต้นคลิปเนาะ นะครับ มันมีอากาศเข้าไปนะครับ ไอ้ตัวใบไม้ตังบนมันก็ยังแห้งนะครับ นี่ครับ ต้องคอยหดน้ำนะครับ นี่ครับ แต่ตังลุ่มนี่ก็คือมันจะเข้าสู่กระบวนการหมักแล้วนะครับ ตังลุ่มตังกลางนี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ใบไม้เริ่มจะย่อยสลายแล้วนะครับ ตรงนี้ อุณหภูมิจะสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย นะครับ มันจะมีกลิ่นหอมเหมือนเห็ดฟางนะครับ ตรงนี้ครับ จะกลิ่นหอมเหมือนเห็ดฟางเลย เพราะว่ามันกำลัง จุลินทรีย์กำลังทำงานนะครับ กำลังหมักนะครับ บ่ต้องกั๋วเรื่องก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ หรือว่าก๊าซไข่เน่านะครับ เพราะว่าผมปฏิบัติจริง ผมฮู้นะครับ ว่ามันจะเกิดบ่เกิดนะครับ มันจะเป๋นนะครับ แล้วก็ถ้าเฮาเทียบกับเฮาหมักบนดินกับเฮาทำหลุมเจ๊ครับ หลุมเจ๊อะ ก๋านหมักจะดีกว่านะครับ ประกอบกับเฮาใส่ดิน เฮาใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปครับ มันจะเกิดความฮ้อนนะครับ เนี่ย ความฮ้อนสูงเลยครับ ตรงนี้นะ ฮ้อนมากเลยครับ ครับ ก๋านย่อยสลายจะเวยนะครับ ก็จ๋ำเป๋นต้องกลับกองนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ จะใดก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ